โตโยต้า Camry เข้าใหม่วันนี้ ห้า คันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินรุ่น จี บี ปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวจัดราคาโปรโมชั่น ถูกที่สุดดีที่สุดในประเทศไทยกับราคานี้เอาไป สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาททุกคันยังไม่พอรับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์ให้อีก สอง ปี สองหมื่น โลเอาไปเลย มาเริ่มดูคันแรกกันเลยดีกว่าฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี ฮะ ไปดูครับ เป็นรุ่นใหม่เกียร์ถุงนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะฮะ ภายในสวยๆ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมาติฮะ นี่ครับ นี่คือด้านในฮะ สวยๆ อ่ะ ไปกันเร็วๆนะฮะ มาต่อที่คันสีดำครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ จี เช่นกันครับ ไปดูครับ สภาพภายในใหม่ๆ ดูฮะ นี่ครับ เกียร์ถุงเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส เหมือนกันครับ นี่ฮะ มาครับ มาไปต่อนี้ฮะ คันสีเทาครับ อีกหนึ่งคัน คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ มาครับ สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วนเหมือนกันครับ รถทุกคันฮะ รับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวถังนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ ทุกคันรับประกันนะ มาฮะ ต่อที่คันนี้สีบอลครับ มา ไปดูครับ ให้ดูภายในคร่าวๆนะครับ นี่ครับ รถสวยฮะ ผมรับประกันทุกคันครับ มา ต่อมาฮะ คันที่ห้าครับมี ห้า คันเท่านั้นนะฮะ เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ ทั้งหมดในโชว์รูมของเราฮะ ไปดูครับ นี่ฮะ ปี สองพันสิบหก ครับ ลำนี้ฮะ สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วนๆทุกคันนะครับ Panda Speed โชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดบนถนนศรีนครินทร์มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน รับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวถังไม่มีอุบัติเหตุ รับประกันเลขไมล์แท้ ราคาดีที่สุดแน่นอน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทุกคัน ห้า คันนี้เหลือ ห้า คันสุดท้าย